ครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดยโสธรนะครับได้ลงพื้นที่อำเภอโลงนกท่า ติดตามการขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนครับ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกสำราญ อำเภอโลงนกท่า จังหวัดยโสธร นายชลินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนายสุวรรณเข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นางสินีนาถทองสุข นายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายสำคัญสู่ภารกิจบำรุงบำบัดทุกข์บำรุงสุข ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไปครับ โดยในเทื่อนี้นะครับได้เยี่ยมชมและร่วมกิจกรรมปลูกผัก ร่วมจัดทำขยะเปียกลดโลกทางขยะเปียกนะครับเพื่อลดโลกร้อน ในบริเวณในบริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสำราญ และเยี่ยมชมถนนในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งถนนกินได้ที่บ้านโคกสำราญที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวและชุมชน จากนั้นนะครับได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มวิสาหกิจร้านตัดชุดผ้าไทย ที่เหตุการณ์หมู่ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านห้วยสะแบงหมู่ที่ห้าตำบลโคกสำราญอำเภอโลงนกท่านะครับและแกเยี่ยมชมสะพาน มาสะพานไม้ขัวเพอเลอร์บ้านห้วยสะแบงเพื่อส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดยโสธรต่อไปครับ